สวัสดีครับ สาขาสายเทพสายเซียนชาวยูทูบ เฟซบุ๊ก มื้อนี้ก็รีวิวก่อนส่งของแท้เนาะ ก็บ่แม่นว่าสร้างคอนเทนต์หรือว่าสร้างภาพว่าส่งซื่อๆ ส่งแท้ นี่ก็คือจานวงเดือนผสมแปดทิศ ที่แรกสิเอาจานตองเนาะ จานเหล็กผมก็จะแบบว่าแถมโซดาตานิ่ม เพิ่นบ่เอาลูกแถม เพิ่นว่ากะลูกแถมนั่นราคา 3,000 เนาะ กะจานวงเดือนผสมแปดทิศราคา 12,000 บวกค่าส่งเข้าไปนั่นก็คือ 13,000 เนาะ บวกเข้าไป 1,000 แล้วบัดนี้แถมตานิ่มชุดหนึ่งเนาะ ก็ตกเข้าไป 15,000 เพิ่นบ่เอาตานิ่ม เพิ่นว่าขอเพิ่มขั้ว จากขั้ว 43 เป็นขั้ว 52 ได้บ่ สองขั้วในจานเดียวเนาะ ก็เอานำเพิ่น 15,000 ได้บ่ เพิ่นขอก็เลยให้เลย ผมก็จัดให้ทันที เพราะว่ากะไฮโลนี่ผมบ่ได้รับมา ผมเฮ็ดขึ้นเอาเองเนาะ ผมสิขายเท่าใดก็ได้ ให้ฟรีก็ได้เนาะ คันผมพอใจเนาะ แต่ตามกติกาที่ผมขายมานั่นก็คือ 12,000 ต่อขั้วหนึ่งใบหนึ่งเนาะ จาน 10,000 ต่อฝาใบหนึ่ง นั่นก็คือฝาเนาะ นั่นก็คือตามกติกาเนาะ อันนี้ก็คือที่ผมโปรโมทหาลูกหาบเข้าค่าย นั่นก็คือแถมโซดาตานิ่มเม็ดละ 1,000 3 เม็ด นั่นคือชุดหนึ่ง รวมเป็น 15,000 เนาะ แต่เพิ่นบ่เอาตานิ่ม เพิ่นอยากเอา 15,000 เพิ่มขั้ว ผมจัดให้เลยทันที ชมขั้ว 43 กับ 52 จานวงเดือนผสมแปดทิศ บ่เอาจานตอง เพราะว่าลงเหล็ก 2 เม็ดเนาะ ก็บ่ต้องเอาจานซุมมันฝัดยาก เอาซุมฝัดง่ายๆ เนาะ นั่นก็คือบันไดสี่ขั้นสำหรับมือใหม่หัดขับ หรือว่ามือเก่า ปัจจุบันนี้ผมก็อยู่ขั้นที่ 4 แม่นไปฝัดใส่ผมก็เอาแต่วงเดือนผสมแปดทิศฝัด ผมบ่เคยใส่วง บ่เคยได้บันไดเก้าขั้นเนาะ ข้อสอบด็อกเตอร์ อันนั้นก็คือยากฮอดผู้ฝัด ยากฮอดผู้แทงเนาะ อันนี้ก็ง่ายผู้ฝัด ยากผู้แทง นั่นก็คือวงเดือนผสมแปดทิศเนาะ นั่นคือจานเหล็กของเมืองไต้หวัน บ่แม่นจานเหล็กจากไทยแลนด์แดนไฮโลเนาะ กะไทยแลนด์จากแดนไฮโลนั่นก็คือเป็นคู่ชกของมันเนาะ ขายจากเมืองไทยมา มาสู้กันอยู่เกาะไต้หวันแห่งนี้เนาะ ก็จั่งค่อยมีคู่ชกที่สมศักดิ์ศรีเนาะ กะพวกไฮเทคไฮเทค หรือว่ากะรีโมทกะเข็ม หรือว่ากะรีโมทไร้จุดกดได้ทั่วจาน หรือว่ารีโมท 3 เม็ด สู้กับซุมหมู่นี้ได้ มันจั่งเป็นได้แข่งกัน คันบ่มีคู่แข่งมันก็เล่นกันบ่ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ เนาะ มา จะสั่งคู่เอี่ยว จะฝัดซีซอง บ่ได้สั่งคู่เอี่ยว เริ่มจากขั้ว 43 ฝัดซีซอง ฝัดจั่งใด วงเดือนผสมแปดทิศ เบิ่งเอาเนาะ ให้กินเบียร์แก้สีหน้าก่อน ได้เวลาทำการจริงๆ แล้ว นี่ก็คือค่ายเหล็กหัวฐาน บ่ได้สร้างคอนเทนต์ ของจริง นี่ของมุกดาหารของเมืองไทยเนาะ คนแรกที่เอาจานชนิดนี้ไป คนที่เฮ็ดงานอยู่เมืองไทย อยู่กับประเทศไทยเลย บ่ได้ไปทำงานเมืองนอก แต่มีเงินซื้อไฮโลแพงๆ เนาะ บ่แม่นว่ากะเหล็ก 5,500 6,000 เนาะ หรือ 2,800 หรือ 3,000 นั่นก็โหลเกินไปเนาะ เขามาถิ่มไว้นี่ส่ำขยะเนาะ คันมันดีเขาบ่ทิ้งเนาะ โอเคบ่ นั่นก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เว้าความจริงอย่าว่ากัน สำหรับร้านขายไฮโลเนาะ ให้เขาเลือกเอา มีทางเลือกก็คือเลือกเอากัน จานนี่สิเกรด A เกรด Z ก็อย่าหัวมัน สำหรับของผมเกรด Z แต่อานุภาพนี่เกรดเอเนาะ ปะทะมาแล้วก็ 27 ปี บ่มีอันใดจะเกินชนิดนี้ไปได้ ถ้าผมฝัดเนาะ
แต่พูดถึงคุกทีไรเพื่อนบอกอย่าเข้าไป
นะ สี่สองเอี่ยว จะสั่งคู่เอี่ยวถึงคู่หกได้ไหม ชม
ก็ได้แต่มอง
วงเดือนผสมแปดทิศยื่นสี่
อะไรไม่ได้ มองเธอเดิน
มือไม่เที่ยงของเขา
ก็เพิ่งรู้
ตั้งจุดผิดเนาะ เพราะว่านี่ก็คือตั้งจุดผิด เล่นขี้เจ้าของเมาแล้วเนาะ ยื่นสี่ครั้งที่สอง ให้โอกาสอีกครั้งไม่หวั่นไหวเนาะ ยื่นสี่แล้วนับหนึ่ง สี่สองเอี่ยว สี่สองเอี่ยวแล้วนับสอง แค่แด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  นับสองขอบจานก็ได้ กลางจานก็ได้ นับสอง สี่สองเอี่ยวนับสองกลางจานให้ชม โอ้ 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 สี่สองเอี่ยวนับสาม เอา มันสินับสามได้บ่ละบัดนี้ ก็ไฮโลทั่วไปนับบ่ได้นะ เนาะ สี่สองเอี่ยวเนาะ ก็ยื่นสี่ ก็ยื่นให้เบิ่งแล้วเนาะ นับห้าเนาะ <laughs> นับห้า เอานี่ก็ได้เนาะ สี่สองเอี่ยว นับห้าขอบให้ดูเนาะ เอาสองตัวนี้สับลูกตัวเนาะ สี่สองเอี่ยวสับลูก วันนี้เนาะ ก็ขึ้นห้าครับผมเนาะ เพราะว่าขวดสี่สามเนาะ สี่สองเอี่ยวเอากลางจานให้ดู นับห้าเนาะ นี่ก็คือจานมีผลครับผม จานมีผลแน่นอน ไล่หน้าจานมีผล บนหน้าจานมีผลเนาะ เร็วเกินไปเซาสูบยาแล้วเนาะ สี่สองเอี่ยวนับห้า คันบ่ได้บัดนี้ให้แม่ฮ้างแม่หม้าย หรือว่าผัวบ่มีนั่นน่ะก็หามข่อยไปเซิงทั่วไต้หวัน หรือว่าทั่วเมืองไทยก็ได้ ข่อยให้เซิงฟรีเนาะ ข่อยบ่คิดค่าเซิงเนาะ <laughs> บ่ได้เซิงข่อยซ้ำ ฮอดบ่เห็นฮอดขาขาว ฮอดบ่ถืกกินหำข่อยซ้ำเนาะ สี่ <laughs> ห่าแดกดามึงเอ้ย สิได้ศีลมาติ <laughs> โอ้ย เอ้ย แต่อยากหัวหายคนอย่างไหนมามึนหาย ผู้ใดอยากถืกกินหำของข่อยเท่านี้เนาะ สี่สองเอี่ยว <laughs> หยุด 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 เอาคู่หลังเนาะ คู่หกเนาะ นี่คือขวาสี่สาม ฝัดสี่สอง ต่อมาขวาห้าสอง ฝัดสี่สองเนาะ สี่สองเอี่ยวเนาะ ก็ยืนสี่ตีพื้นสี่ได้คือกันเป๊ะเนาะ ยืนสี่ เพราะผมชอบสี่เนาะ ยืนสี่แล้วสี่สองเอี่ยว ตีพื้นสี่เป็นสามเนาะ
ทำลงไปได้
เนาะ เอา หาตัวนี้ <laughs> เอาไหม หม่องนี้บ่ได้ เฮาหม่องใหม่เด้อเนาะ สี่สองเอี่ยวตีพื้นสี่เป็นสามเนาะ ได้ดอกหนึ่ง เอา ครั้งที่สามครับผม เพราะว่าหยังว่าติเนาะ ก็ขึ้น ก็ใส่ ก็บ่ท่อกันแน่เนาะ ก็โล่งนั่นน่ะเนาะ เอา มันได้อยู่แล้ว เพราะว่าสี่สองเอี่ยวส่วนมากบ่มีผู้ใดอยากตีพื้นอยู่แล้วเนาะ แต่ผมสิบังคับตีพื้นเนาะ เฮ็ดคออ่อนครับผมเนาะ เอาบักนี่แสดงว่าอ่อน เดี๋ยวเอาบักใหม่เข้ามาแทนมัน ใส่ละบักใหม่อยู่ไส บักใหม่มึงตอบมาดู ใหม่มึงอยู่ไส ตอบมาดู ผมเฮ็ดไว้ 3 เม็ดครับผมเนาะ เดี๋ยวผมเอาแม่เหล็กจับหา จังค่อยสิพ้อหน้ามันเนาะ เอาบักใหม่ไปไสวะ ใหม่มึงอยู่ไสใหม่ เห็นแล้ว นี่ บักใหม่อยู่นี่เนาะ เออ <laughs> เอาบักนี่ออกไปเนาะ บักสองนี่ออกไปเนาะ เอาบักสองใหม่เข้ามา ผมเฮ็ดไว้ 3 เม็ดเนาะ สี่สองเอี่ยวเนาะ น้ำหนักมันสิอาจจะบ่ท่อกันเนาะ เนาะ เห็นปะ กับบักใหม่เข้ามาแทนทันที บักนี่เสร็จละ ฟ้าวมันออกหนีไป เดี๋ยวมันสิไปเจือปนเนาะ นี่ เอาออกนี่เนาะ เห็นเนาะ นี่กับบักใหม่เข้ามาก็ตีพื้นสามได้ทันทีเนาะ เพราะว่าบักนั้นอาจจะหนักกว่าบักที่เอาออกไปเนาะ แล้วสี่สองเอี่ยว นับสี่เนาะ ก็ยืนสี่แหม ยืนสี่โซ่สาวเนาะ เนาะ สี่สองเอี่ยว แล้วนำห้าแหม ก็เข้าขัวแหม ขัวห้าสองแหม เหมือนเมียงบ่ หมู่เจ้าวาสนาเนาะ นี่ล่ะก็คือฟัดสี่ซองได้ก็คือจานวงเดือนผสมแปดทิศเนาะ สี่สองเอี่ยว <laughs> นำหกเนาะ ก็ฟันหลังไปหน้าแหมเนาะ เห็นปะ เหมือนเมียงเนาะ นี่เดี๋ยวผมส่งให้เจ้าภาพเขาเบิ่งเนาะ กับผู้เจ้าของเนาะ แลงนี่ส่งไปรษณีย์ไปเมืองไทยแน่นอน ก็บ่ได้สร้างคอนเทนต์ บ่ได้ตั๋วเนาะ นั่นก็คือบ่ต้องย้านผมหลอก ผมว่าขี้โกงเนาะ เออ นี่ก็คือค่าย บ่แม่นร้านขายไฮโล ค่ายฝึกไฮโลครับผม